มีความสุขของเราลูกค้า AIS
ครับผมก็ดีใจนะครับที่ทาง AIS เนี่ยได้เป็นตัวแทนแห่งความสุขนะครับ ที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ ในหน้าเทศกาลอย่างนี้ก็ ย่อมเป็นหน้าเทศกาลที่มีแต่ความสุขทั้งนั้นก็ดีใจครับที่มีอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็มีคนมาเยอะมากๆดีใจมากๆครับ
ครับ
คุณแม่ครับผม
มาที่คุณแพทครับ คุณแพทครับ
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรครับในวันนี้บรรยากาศ
ตามคอนเซปต์ค่ะ
ครับ
อุ่นใจ
อุ่นใจ เขียวมาเลยวันนี้อุ่นใจ
อุ่นใจสบายใจมีความสุข
ใช่อุ่นใจใช่ค่ะ น้องยาย่าจ๊ะ
น้องยาย่ารู้สึกยังไงคะกับอุ่นใจแฟคทอรี่วันนี้บรรยากาศโดยรวมทั้งหมด
ก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็อบอุ่นมากเลยค่ะ วันนี้มีคนมาเยอะเลยค่ะ ก็เหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะครอบครัวของ AIS อบอุ่นมากเลยค่ะ
อ๋อระหว่างบรรยากาศในวันนี้กับอ้อมกอดสายชนน่ะอันไหนอุ่นกว่ากันน่ะ
วันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะวันนี้ค่ะ
อ๋อวันนี้อุ่นกว่า
ใช
แล้วอ้อมกอดสายชนนี่มันยังไงอะคะ
่
หนาวหนาวสั่นๆไงไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะ
ดูไม่ปลอดภัยเลยอะโอ้
ไม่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 
อ่ะพี่เป้
ครับผมก็วันนี้คนเยอะมากครับผมขอบคุณมากครับเมื่อกี้เราชายหนุ่มไปเดินเล่นกันในห้างมาครับเขาก็มองว่าอะไรแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรามากับงานอุ่นใจนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่ปีนี้ครับผม
จ้า แล้วบรรยากาศวันนี้กับอ้อมกอดน้องแพนอันไหนอบอุ่นกว่ากันน่ะ
โอ้โห โอ้โหวันนั้นอันนั้นมันก็ตอบยากครับผม
ตอบยากคนละอย่างคนละอย่าง
ตอบยากครับผมคนละอย่างครับผม
อย่างนี้อเล็กค่ะครับรู้สึกยังไงครับกับงานในวันนี้ครับ
ครับผม
ก็ดีครับได้ออกมาเจอคนเยอะๆ แล้วก็บรรยากาศก็มีต้นคริสต์มาสมีอะไรหลายอย่าง ก็รู้สึกแบบอบอุ่นดีครับ
อเล็กนี่ชอบพี่กิฟต์อเล็กบอกว่าดีครับได้ออกมาเจอคนเยอะๆปกตินางกบดานอยู่ในบ้านนะจ๊ะ
ปกติไม่ออกจากบ้านเหรอครับ
ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเท่าไหร่ครับใช่ครับไม่ค่อยได้
โอ้ไม่ว่าใช่ไหมไม่ค่อยได้ออกโก
นานๆจะออกมาทีเนาะ
ออกมาเท่าไหร่ครับ
วันนี้ตื่นตาตื่นใจเลยเนาะโอ้
นิดนึงครับ คนเยอะมากครับ
คนเยอะมาก happy มีความสุขกลับไปนะคะ
ครับผม happy มากครับ
เดี๋ยวเหล่าดาราของเรานะครับจะลงไปที่ Power of Thai
จ้า
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะได้ภาพ อยากจะร่วมทำบุญนะครับกับเหล่าเซเลบริตี้ของเราเชิญเลยนะครับ แต่ตอนนี้ขอภาพก่อนนะ ถ่ายภาพก่อน
เอาถ่ายภาพก่อน
ที่จะลงไปที่ด้านล่างนะครับที่ Power of Thai
ให้สื่อถ่ายภาพก่อนนะคะ สำหรับงานในวันนี้255สุขสันต์ปีใหม่อุ่นใจ